วันนี้เรามีเมนูปลาเผากินกับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ กินกับผักสดแล้วก็ลวกเส้นหมี่ บางคนก็จะเรียกเมี่ยงปลาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูการตำน้ำจิ้มของเราค่ะ เราก็จะใส่ ผงชูรสนะคะ แล้วก็เป็นกระเทียมพริกนะคะ พริกสดนี่เราก็จะใส่สัก สามสี่ เม็ดก็พอค่ะ พอให้มันเป็นรสชาติเผ็ดๆหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ตำให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วดินคั่ว หรือถั่วลิสงคั่วลงไปนะคะ ตำให้เข้ากันเสร็จแล้ว ให้ละเอียดจักน้อยนะคะ พอให้มันมีความมันๆของถั่วออกมา เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็จะบีบมะนาวลงไป จริงๆเราต้องใส่น้ำจิ้มไก่ด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้น้ำจิ้มไก่อยู่ในในบ้านตรงโต๊ะกินข้าวนะคะ เราไม่ได้เดินไปหยิบมา วันนี้เราก็เลย ตำแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ตรง ตอนกิน เราไปชิมหน้าตานะคะ พอบีบมะนาวลงไปนะคะ แตะชิมรสชาติโอเค ออกมาแบบนี้นะคะ น้ำถั่วมันๆนะคะ ลวกเส้นหมี่นะคะ เราใช้เป็นเส้นหมี่กินคู่กับเมี่ยงปลาเผาวันนี้ค่ะ หน้าตาก็ออกมาแบบนี้นะคะ น่าทานไหมจ้า ปลาเผาเราฝาก น้องเขาซื้อมานะคะ หอมๆนะคะ เป็นปลานิลนะคะ แล้วก็มีกินคู่กับผักกาดสด แล้วก็ผักชี อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มที่เราใส่ น้ำจิ้มไก่เรียบร้อยนะคะ เหนียวๆข้นๆ รสชาติเด็ดขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานค่ะ มากินน้ำกัน แล้วก็จะตักแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะเนื้อปลาใส่มา เอาผักมาลองก่อน เอาเนื้อปลามาใส่นะคะ เอาผักมาใส่ ใส่เส้นหมี่นะคะ แล้วก็ตักน้ำจิ้มใส่ แล้วก็กินกันเลยนะคะ หน้าตาแบบนี้นั่นเองจ้ะ รสชาติอิ่มอร่อยมากๆนะคะ ทุกคนก็ลองไปทำดูก็ได้ค่ะ น้ำจิ้มของเราเหมือนจะไม่เผ็ด แต่ก็จะมีความเผ็ดหน่อยๆ แต่ก็ไม่เผ็ดมาก แต่อร่อยค่ะ